ถ้าหากว่าใครอยากฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งได้ครับ ให้กดมาติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ กับช่องคุณยุ้ย Channel นะฮะ ที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดเลยนะครับ และต้องขอบคุณคุณยุ้ยด้วยนะครับ ที่เข้ามาเติมเต็มช่อง วาไรตี้ Channel ให้มีสีสัน นะครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยนะครับ ที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดนะครับ โอเค เข้าสู่รายการของเราเลยครับ กับรายการ FC เป็นต่อ EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเจอกันทุกๆวันเสาร์นี่แหละครับ ก่อนจะได้ดูเป็นต่อกันในคืนนี้นะ เราก็มาเจอกัน เรามาจะมาพูดถึง EP ที่แล้วแล้วกันนะครับ กับ EP ที่ 4 นะ ก็คือ เอาง่ายๆแกะตัวอย่างดีกว่า เอาตัวอย่างมาแกะกันดีกว่านะครับ ก็คือตัวอย่าง part ที่แล้วเนี่ย ก็เคยมีตอนหนึ่งเนี่ย เอาย้อนกลับไปที่คอนโดก่อนดีกว่า พี่ก๊อฟเนี่ยนะฮะ ก็โทรหาพี่หมอนกับเจมินเนี่ยให้มาช่วย ดูพี่ทิพย์กับพอใจหน่อยก็คือ ช่วยเขาทั้งสองคนเนี่ยโศกเศร้าเสียใจมากเลยที่ขั้นเทพจากไปนะ แต่ว่าเจมินเนี่ยจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงให้สองคนนี้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมก็รอดูคืนนี้นะครับ แล้วก็ตัดมาที่บางบานะครับ บางบาเนี่ยก็คือ พี่วอกพี่ยมพี่อู๊ดเนี่ย ต่างคนก็รู้สึกว่าไม่เสียใจเสียใจอย่างมากเลยนะครับ ที่ว่า ขั้นเทพเนี่ยได้จากไปนะ และพี่ยมก็พูดว่าพี่ยมหรือใครไม่รู้พูดนะพูดว่า หากว่าขั้นเทพยังอยู่เนี่ย พวกเราคงจะสนุกน่าดู นะ และจากนั้นเนี่ยพี่วอกเนี่ยก็ไปห้องน้ำแต่ไม่แน่ใจว่า ห้องน้ำบางปลาหรือเปล่าหรือว่าที่เราที่อื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับว่า เราดูเป็นต่อมาเนี่ย เราไม่เคยเห็นห้องน้ำฉากห้องน้ำในบางบาเลยนะ ครั้งนี้อาจจะเป็นห้องน้ำในบางบาก็ได้นะครับ ก็คือพี่วอกเนี่ยมาแบบเมาเลยนะฉี่เลยฮะฉี่ตรงที่โถฉี่เลยหรือยังไงไม่รู้นะ แล้วพี่วอกอุทานว่าไม่ใช่ไม่รู้อุทานว่าอะไรไม่รู้นะแต่ว่า มีคนเนี่ยมากดชักโครกให้ แล้วพี่แกก็บอกว่าไอ้น้องขอบคุณมากนะที่กดชักโครกให้นะครับ แต่พี่วอกก็หันไปเจอเนี่ยขั้นเทพนะขั้นเทพกดชักโครกให้อยู่นะครับ หลังจากนั้น พี่ยมเนี่ย ก็มีเด็กของพี่ยมอยู่แล้วนะ นั่งกินลงกินเหล้าอะไรกันนี่แหละกับพี่ยมเขานะ แล้วพี่ยมก็หันไปเจอ ปรากฏว่าเป็นหน้าของขั้นเทพ แล้วก็ อีกตัดไปอีกพี่อู๊ดครับพี่อู๊ดเนี่ยก็ รู้สึกจะเมาหรืออะไรไม่รู้นะแล้วก็ ไปอยู่มุมไหนก็ไม่รู้นะครับก็เลยเต้นเพลง ปูนิมอีปิเลย แล้ว แกก็เห็นเนี่ยขั้นเทพยืนอยู่เหมือนกันขั้นเทพ ก็มาแนวแบบ ปูนิบอีปิเช่นกัน ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวหรือฮาไม่รู้นะผมคิดว่าผมดูตัวอย่างแหละผมไม่เคยเห็นขั้นเทพหรือส่วนยุคของเราเนี่ย เล่นบทบาทได้ฮาแบบหลุดอะไรขนาดนี้นะตั้งแต่ เราดูเป็นต่อมาเราจะเห็นบทบาทขั้นเทพแบบว่าเป็นคนแบบนิ่งๆนะฮะ นิ่งๆแบบ เขาเป็นคนเล่นมุกไม่เป็นด้วยนะส่วนยุบอะ คือส่วนยุบเขาเอาด้านตลกไม่เป็นนะครับถ้าผมดูเป็นต่อมานะ หลายๆคนอาจจะถกเถียงกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า ส่วนยุบกลับมาใน EP เนี้ย EP ที่5เนี่ย มันยังไงนะฮะก็คือว่า มีคนบอกว่าอ้าวไหนว่าขั้นเทพตายไง โกหกหรือเปล่าหรือยังไงเขาว่าใน Instagram ของสวนยุบเนี่ยผมมีIG ส่วนตัวของ สวนยุบเขาด้วยนะก็เลยเห็นเขาโพสต์ว่าเอ๊ะเขาอำลาเป็นต่อไปแล้วนี่หรือยังไงคือผมเชื่อในหลักการของช่องวันเขานะว่ายังไง จริงๆสวนยุบเขาหมดสัญญาจริงๆนั่นแหละผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะกลับมานะ แต่แฟนคลับบางคนเขาว่าเอ๊ะ ขั้นเทพตายไปแล้วนี่ยังไงเนี่ยแกล้งตายหรือเปล่าหรือยังไง แล้วบางคนว่าเอ๊ะหรือว่าขั้นเทพเนี่ยเปลี่ยนบทใหม่เป็นแนวผีหรือเปล่า ผมว่าเซโนเลยนะ เป็นไปไม่ได้นะครับผมพูดแล้วว่าขั้นเทพ เป็นผีไม่ได้แน่นอน ผมพูดได้นะครับว่ามาแบบ ภาพหลอนแน่ๆ3คนนี้ภาพหลอนแน่นอนพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกเนี่ยเห็นภาพหลอนแน่นอนนะ หลายๆคนที่ดูเป็นต่อมา10 ปีอย่างพวกเราเนี่ย เดาเลยนะครับว่าไม่สามารถทำแนวผีได้แน่นอน ถ้าเป็นต่อทำแนวผีมีผีเข้ามาเนี่ยมีแฟนตาซีขึ้นมาเนี่ยผมว่า <coughs> เป็นต่อมันจะแหวกแนวไปกับซิทคอมเรื่องอื่นๆมันจะไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ละมันไม่ใช่เป็นต่อละผมว่าจะทำให้คนดูน้อยลงนะถ้าแบบนั้นอ่ะ คือหลักการของเป็นต่อเนี่ยเข้าใจนะเป็นซิทคอมแบบ พูดก็พูดเถอะเป็นซิทคอมแนวมุกฮะลึ่งฮะลึ่งหน่อย ผู้ชายเราอ่ะโอเคชอบแต่ถ้ามีผีขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่จะมาพูดคุยกันที่พูดกันในวันนี้ในซิทคอมเป็นต่อนะฮะก็ อย่าลืมนะติดตามซิทคอมเป็นต่อได้นะครับทางช่องวัน31นะครับเวลา 21:15 น.หลังจากจบซิทคอมสามหนุ่มสามมุมนะแล้วก็มาดูกันครับว่าขั้นเทพเนี่ยจะมาแบบไหน ภาพหลอนหรือผีนั่นแหละผมคิดว่าภาพหลอนใครคิดว่าภาพหลอนนะคอมเมนต์มาเลยนะคอมเมนต์มา ผมพูดได้ว่าขั้นเทพไม่ใช่ผี ไม่ได้มาเล่นเต็มๆแน่นอนเพราะว่าเทปนี้ก็ถือว่าเป็นเทปสุดท้ายของเขาแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันเสาร์หน้านะฮะเราจะมาพูดคุยกันต่อในกับ ซิทคอมเป็นต่อในตัวอย่างในตอนต่อไป EP ที่เท่าไหร่วะ EP ที่5 EP ที่6นะฮะว่า ครั้งหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเราจะมาพูดคุยกันในแบบนี้แหละกับFC เป็นต่อกับ EP ที่2นะก็ ภาคภูมิใจครับที่ผมทำมหากาพย์นี้ไม่ใช่มหากาพย์เป็นรายการแบบเล็กๆกับที่อยู่คู่กับคนไทยเป็นต่อสำหรับคนที่ชอบเป็นต่อจริงๆอะนะ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมด้วยนะฮะติดตามเป็นต่อด้วยนะครับ 3:15 อ๋อแล้วก็ หลายๆคนถามว่าเอ๊ะใน LINE TV หายไปไหนเป็นต่อหายไปไหนใน LINE TV นะครับให้ไปติดตามในiQIYI.com นะฮะ แอปพลิเคชันก็มีนะกดไปที่ Play Store ก็นะแล้วก็พิมพ์คำว่าไอฉีก็ได้เป็นภาษาไทยนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองนะฮะ ในนั้นก็มีซิทคอม3เรื่องเลยนะที่เขาลงไว้ ก็มีสามสามมุมแล้วก็ เศรษฐีนีเก้งเป็นต่อก็เข้ามาในปีนี้แหละนะโอเคแล้วก็เจอกันใหม่ในตอนหน้า EP หน้าสวัสดีครับ